อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 830 มิติธารโลหิต สถานที่แห่งนี้เป็นดั่งสวงสวรรค์ของฉินเฟิง เขาเพิ่งมาถึงมิติธารโลหิตยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ แต่กลิ่นอายแห่งความตายกลับท่วมท้น พลังงานจากซากศพไหลเข้ามาเติมเต็มพลังสมาธิและร่างกายของฉินเฟิงอย่างต่อเนื่อง ส่งยานรบลงไปจำไว้ให้ดี ถ้าพบอะไรที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ออกห่างทันทีแล้วโจมตีมันยากระยะไกล ทุกคนสวมชุดป้องกันได้ ขอรับท่านประธาน แม้สมาชิกคนอื่นๆ จะไม่รู้ว่าทำไมฉินเฟิงถึงให้ทำแบบนี้ แต่พวกเขายังปฏิบัติตามคำสั่งของฉินเฟิง หลังเกิดเรื่องบนแม่น้ำสติ๊ก เนื่องจากมีการค้นพบสัตว์ร้ายเลเวล S ทำให้ข่าวนี้ตั้งไปทั่วโลก ฉินเฟิงแม้เป็นคนแรกๆที่ได้ทราบข่าว แต่เขาทำอะไรอย่างระมัดระวังมาก อย่างสมาชิกคนสำคัญสำคัญที่เขาพามาด้วย ทั้งหมดล้วนเป็นตัวตนทรงพลัง ในครั้งนี้ฉินเฟิงนำเลเวล B มาด้วยถึง 5 คน อันได้แก่เจียงห้าวหลินหนิงซิน หลงเถาโจเจ๋อที่เพิ่งหลบหนีจากมิติต้องห้ามผ่านบันไดสวรรค์ และอีกคนจากภูมิภาคตะวันออกอนาคตราชาปืนจินห่าวที่ยอมเข้าร่วมกับเขา นอกจาก 5 คนนี้ที่เหลือเป็นเลเวล C อีกเป็นร้อยคน แต่คนที่เหลือในสายตาฉินเฟิงเป็นแค่คนอ่อนแอ การเข้าสู่มิติธารโลหิตสำหรับพวกเขามันอันตรายมาก แต่เนื่องจากปัจจุบันฉินเฟิงต้องการคน และหากมีการคุ้มกันที่ดีก็ไม่น่ามีปัญหา ดังนั้นฉินเฟิงเลยยอมพาพวกเขาเข้ามา ไม่นานยานรบกว่า 30 ลำก็ลอยลำลงจากฟากฟ้ายานรบเหล่านี้ถูกปรับแต่งใหม่ ติดตั้งไว้ด้วยกรงเล็บจักรกลจำนวนมาก และบนกรงเล็บเชื่อมต่อกับอุปกรณ์รูนมิติ ส่วนคนที่คอยขับเคลื่อนมันไม่เป็นผู้ใช้ ability ก็มือปืน พวกเขาใช้พลังสมาธิถ่ายเทลงในจักรกล ทั้งยังสามารถขยายไปถึงอุปกรณ์รูนตรงกรงเล็บได้ นี่ช่วยให้ง่ายต่อการเก็บกู้ซากสัตว์ร้ายมาก นี่สิถึงเรียกว่าคนแรกที่ได้กินปู พวกเขาหว่านแหและตกปลาได้เป็นจำนวนมาก รวบรวมสมบัติสวรรค์เหล่านี้ยัดลงในอุปกรณ์รูนมิติ ในช่วงเวลาสั้นๆ ยานรบกว่า 30 ลำก็บรรทุกเต็มพิกัด ซากศพสัตว์ร้ายมากมายที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำเลือดตกอยู่ในกระเป๋าของฉินเฟิง สำหรับศพของมนุษย์ พวกอุปกรณ์รูนมิติจะถูกถอดออกโดยพลังสมาธิ เก็บแยกลงในอุปกรณ์อื่นแล้วขนส่งกลับมา ขณะนี้สมาชิกกลุ่มเฟิงหลีทุกคนต่างเฝ้ามองฉากนี้ด้วยความตื่นเต้น นี่ไม่ต่างจากการกอบโกยเงินผ่านพื้นดิน ขุดไปที่ใดก็เจอสมบัติ อย่างไรก็ตามเรื่องราวดีๆ เช่นนี้ดำเนินไปได้เพียงครึ่งชั่วโมง ฝูงชนระลอกสองก็มาเยือน 3 เครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ลอยลำออกจากรอยแยกมิติ ตามมาติดๆด้วยฮอลศึกขนาดเล็กกว่า 50 ลำ ในแง่ปริมาณอีกฝ่ายมีจำนวนเยอะกว่าอย่างชัดเจน แต่ในแง่เทคโนโลยี เรือเหาะและยานรบกลุ่มเฟิงหลีทิ้งห่างอีกฝ่ายไปมากกว่า 8-10 ปี ภายในห้องควบคุมหลักจินห่าวมองไปยังสัญลักษณ์ที่แปะอยู่บนเครื่องบินของอีกฝ่าย เอ่ยปากกล่าวว่า ท่านประธานพวกเขาคือกลุ่มตำหนักเทพ เป็นหนึ่งในกองกำลังยิ่งใหญ่ที่สุดของสหภาพสาธารณรัฐแอฟริกาเหนือที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำสติ๊ก และสังเกตจากกลิ่นอายน่าจะมีเลเวล A เดินทางมาด้วยหัวหน้าของพวกเขามีชื่อว่าคลิฟ ฉินเฟิงพะยักหน้าแน่นอนว่าเขารู้จักคลิฟ เพราะท้ายที่สุดแล้วในชีวิตก่อนคลิฟฉกฉวยผลประโยชน์จากมิติธารโลหิต จนได้ขึ้นเป็นตัวตนทรงอำนาจอันดับต้นๆของเลเวล S กระทั่งในตอนนี้เขาก็ไม่ใช่เลเวล A ธรรมดาธรรมดาเช่นกัน รู้หรือไม่ว่าในบรรดาเลเวล A บางคนก็สามารถก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์ได้อย่างแท้จริง แต่ก็มีหลายคนเช่นกันที่ทำได้แค่เป็นปลิงคอยเกาะหลังเลเวล S มีชีวิตอยู่เพื่อรอรับรางวัลจากเจ้านายของพวกเขา เอาเถอะไม่ต้องไปสนใจพวกเขาทำธุระของตัวเองต่อไป รับทราบ แล้วกลุ่มเฟิงหลีก็ไม่สนใจพวกเขาจริงๆ ดำเนินการสำรวจต่อไปทุกที่ที่กลุ่มเฟิงหลีผ่าน รอยแยกมิติจะค่อยๆถูกกวาดออกไปอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามยังมีรอยแยกบางรอยปรากฏขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งเหตุการณ์นี้นำไปสู่สถานการณ์ที่สมาชิกกลุ่มตำหนักเทพไม่สามารถเข้าประชิดตัวกลุ่มเฟิงหลีได้ ด้านตรงข้ามของรอยแยกที่นั่นเป็นแม่น้ำสายใหญ่ เดิมควรสะอาดใสและงดงาม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแม่น้ำแห่งซากศพและเลือดไปแล้ว ก่อนหน้านี้กลุ่มเฟิงหลีได้ขับยานรบของพวกเขา เก็บศพที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเท่านั้น แต่ฉากนี้สร้างความไม่พอใจต่อผู้มาเยือนอย่างเห็นได้ชัด บ้าเอ๋ย พวกเรามาสายไปแล้วจริงๆ ทุกอย่างถูกกลุ่มคนตรงหน้ายึดเอาไว้หมดเลย เจ้าพวกบัดซบนั่นมาจากที่ไหนกัน ดูจากตัวอักษรที่เขียนแบบนี้น่าจะเป็นภาษาของพันธมิตรหัวเชี่ย ได้ยินคำสั้นๆพันธมิตรหัวเซี่ย สีหน้าของสมาชิกกลุ่มตำหนักเทพก็กลายเป็นไม่น่าดู พันธมิตรหัวเซี่ยนะ ปัจจุบันคือหนึ่งในพันธมิตรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ฉะนั้นความแข็งแกร่งของกลุ่มที่ตัดหน้าพวกเขา ไม่ควรดูแคลน กระนั้นในฐานะหัวหน้ากลุ่มตำหนักเทพคลิฟถูกเรียกว่าบุตรแห่งตะวัน จะยอมถอยให้ผู้อื่นหัวเราะเยาะได้อย่างไร ช่างเป็นกลิ่นอายแห่งความมืดที่น่าหงุดหงิดนัก เพื่อไม่ให้เกิดการตื่นตัวของสิ่งมีชีวิตในมิติธารโลหิต ฉินเฟิงเลย เคลือบอักษรรูนมืดรอบเรือเหาะเขา ดังนั้นคลิฟในฐานะผู้ใช้ ability แสง เลยสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของฉินเฟิง และทราบได้ในทันทีว่าบนเรือเหาะเบื้องหน้า คนที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นแค่ผู้ใช้พลังเลเวล B เท่านั้น นั่นหมายความว่าตัวเขาไม่ต่างจากกำลังกุมชัยชนะอยู่ในกำมือ มองไปยังเรือเหาะและยานรบบนหน้าจอขนาดใหญ่ คลิปเลียมุมปากด้วยความตื่นเต้น ปล่อยพวกมันไปก่อน ให้พวกมันรับหน้าที่เก็บรวบรวมสมบัติไป แบบนี้จะช่วยประหยัดแรงและเวลาแก่พวกเราได้ รอจนพวกมันเก็บกู้ที่นี่จะสะอาดเอี่ยม ถึงเวลานั้นฮี่ฮี่เสียงหัวเราะของคลิฟฟังดูเก็บงำความตั้งใจชั่วร้ายเอาไว้ อย่างไรก็ตามลูกน้องทั้งหมดของเขาเข้าใจถึงความหมายของมันในทันที เห็นได้ชัดว่าคลิฟมั่นใจว่าจะชนะกลุ่มเฟิงหลี และรอดักตีหัวพวกเขา ลูกน้องของคลิฟเมื่อเห็นฉากนี้ ความตื่นกลัวในใจก็เริ่มสงบลงทั้งยังกล่าวล้อเลียนอย่างมีอารมณ์ขัน ดูนั่นสิเรือเหาะของพวกเขางดงามมากจริงๆแล้ว ทำไมข้างกายของพวกเราถึงไม่มีมันบ้าง ไม่ต้องห่วงนะ เพื่อนเดี๋ยวเรือเหาะสวยๆลำนั้นอีกไม่นานจะตกเป็นของพวกเราแล้ว ฮ่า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 ถูกต้องถูกต้อง ส่วนตอนนี้ปล่อยให้พวกมันทำหน้าที่เป็นผึ้งงานขยันขันแข็งไปก่อน สายตาที่คนเหล่านี้มองไปยังเรือเหาะกลุ่มเฟิงหลี เหมือนกับว่าทุกอย่างเบื้องหน้าเป็นของพวกเขาแล้ว กระนั้นคลิฟก็ไม่คิดปล่อยให้ลูกน้องตนอยู่เฉยๆเอ่ยปากว่า คนพวกนี้เพิ่งสำรวจแค่ผิวน้ำเท่านั้น บางทีอาจมีสมบัติดีๆอยู่ใต้น้ำด้วยก็ได้ ใครก็ได้นำเรือดำน้ำออกมาทีแล้ว ขับไปเก็บกู้สมบัติกัน เจ้านายทางผมมีลำหนึ่ง ของผมก็มีลำหนึ่ง ลูกน้องหลายคนอาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำสติ๊ก ดังนั้นเลยเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะมีเรือใหญ่หรือเรือดำน้ำไว้ในครอบครอง ไม่นานฮอลศึกของพวกเขาก็ลดระดับลงใกล้กับผิวน้ำเรือดำนำและเรือขนาดไหใหญ่หลายลำจอดเทียบท่า จากนั้นผู้ใช้ ability โลหะสองคนก็ก้าวออกมา สร้างแห่โลหะขนาดใหญ่เวียงมันออกแล้วเริ่มเก็บกู้สมบัติ ไม่นานพวกเขาก็ได้รับสมบัติอันมั่งคั่ง ดูนี่สิ นี่มันศพราชันสัตว์ร้ายเลเวล B ของดีจริงๆ แถมยังตกได้ศพมนุษย์อีกเยอะเลย พวกเขาตื่นเต้นมาก ลากศพทั้งหมดขึ้นมาเมื่อถึงดาดฟ้าเรือก็ตรงเข้าถอดอุปกรณ์รูน และโยนทิ้งศพไร้ประโยชน์กลับลงแม่น้ำไป ในระยะไกลจินห่าวในห้องควบคุมของเรือเหาะเกิดความรู้สึกเสียดายขึ้นมา ลูกพี่ถ้ารู้แบบนี้ฉันว่าพวกเราน่าจะนำเขมือบฟ้ามาด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้วหากพูดถึงเจ้าเหนือหัวทางทะเลเกรงว่าในโลกใบนี้ คงไม่มีใครเทียบเคียงได้กับเขมือบฟ้า อย่างไรก็ตามฉินเฟิงกลับหัวเราะเย็นชา ให้ขับมันมาที่นี่งั้นหรอ แบบนั้นคงไม่ต่างจากหาที่ตาย จินห่าวพอได้ฟังก็สงสัยเขาไม่เข้าใจความหมายของฉินเฟิง แต่ในตอนนั้นเองจากระยะไกล เสียงกรีดร้องสยดสยองพลันดังขึ้น อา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 